พระคันธกุฎี หรือกุฎีที่ประทับของพระพุทธเจ้า เดิมทีหมายถึงกุฏิที่อบด้วยของหอมสีชาติ หรือหอมด้วยดอกไม้ธูปเทียนที่ผู้คนนำมาบูชาสักการะ และหอมด้วยอธิศีลของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นกลิ่นหอมอันเยี่ยมสูงสุดกว่าคันธชาติทั้งมวล เพราะเหตุนั้นต่อมาไม่ว่าพระพุทธเจ้าประทับที่ไหน ท่านก็เรียกว่าเป็นคันธกุฎีทั้งนั้น การสร้างพระกุฎีถวายนั้น มีอานิสงส์ปรากฏในพระไตรปิฎกอยู่หลายเรื่อง หนึ่ง เรื่องของพระนลกุติกะทายกะเถระ ว่าด้วยผลแห่งการสร้างกุฏิไม้อ้อ สรุปใจความได้ว่า ในครั้งนั้น พระนลกุติกะทายกะเถระ ได้เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่า นารทะ ท่านได้ทำเรือนไม้อ้อ มุงด้วยหญ้า ชำระที่จงกรมถวายแด่พระนารทพุทธเจ้า เมื่อละร่างมนุษย์ไปแล้ว ท่านก็ได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ณ ดาวดึงส์นั้นวิมานของท่านสูง หกสิบ โยชน์ กว้าง สามสิบ โยชน์ อันบุญกรรมเนรมิตขึ้นอย่างสวยงาม เพราะกุฏิไม้อ้อ ท่านได้รื่นรมอยู่ในเทวโลก สิบสี่ กัป ได้เสวยราชสมบัติในเทวโลก เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สามสิบสี่ ครั้ง และได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์โดยขนานับไม่ถ้วน ในกัปที่ สามสิบเอ็ด นับแต่กัปนี้ ท่านเป็นผู้ไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งกุฏิไม้อ้อ ภายหลังท่านก็ได้เผาชำระกิเลสสำเร็จอรหันต์ในสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า สอง เรื่องของพระกุฏิทายกะเถระ ซึ่งสรุปใจความได้ว่าในการนั้นพระกุฏิทายกะเถระได้สร้างบรรณศาลาถวายแด่พระพุทธเจ้า ด้วยการถวายกุฎีใบไม้นั้น ท่านเป็นผู้ไม่รู้จักทุกขติเลย ในกัปที่ สามสิบแปด นับแต่กัปนี้ ท่านได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สิบหก ครั้ง และต่อมาในสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า ท่านก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมคุณวิเศษ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก สาม เรื่องของท่านโชติกะเศรษฐี ในครั้งนั้น ท่านได้เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระวิปัสสี ท่านได้สร้างพระคันธกุฎีถวายแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ซึ่งเป็นกุฏิที่งามสง่าอย่างยิ่ง ทั้งเสา อิฐฝาบานหน้าต่างหลังคาสร้างด้วยรัตนะทั้งเจ็ด มีสระโบกขรณีสามสระ ปลูกดอกไม้ของหอมโดยรอบ และโปรยแก้วมณีรอบพระคันธกุฎีเป็นต้น ครั้นละโลกไปแล้ว ท่านก็ได้บังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารเป็นเวลายาวนานมาก ได้มหาสมบัติจักรพรรดิ ครั้นมาถึงในยุคพุทธกาลนี้ ท่านก็ได้เกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงราชคฤห์พระนามว่าโชติกะ เป็นผู้ที่มีทรัพย์อย่างน่าอัศจรรย์ คือสมบัติท่านนั้นไม่เคยพร่องลงเลย แม้ว่าท่านจะให้ผู้คนถือเอาสมบัติมากมายไปเพียงใดก็ตาม ก็เพราะเป็นผลจากการถวายพระคันธกุฎีของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ท่านได้สมบัติจักรพรรดิซึ่งตักไม่พร่องเลย ซึ่งต่อมาท่านโชติกะเศรษฐีก็ได้บวชและได้สำเร็จพระอรหันต์ในกาลต่อมา ปัจจุบัน ณ พุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรม กำลังสร้างพระคันธกุฎีขึ้นเป็นเครื่องสักการะถวายแด่พระพุทธองค์ ป้องแดด ป้องฝนที่ประทับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์ ตั้งแต่พระตัณหังกรพุทธเจ้าจนถึงพระสมณโคดมพุทธเจ้า การถวายพระคันธกุฎีแด่พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ นับว่าเป็นบุญอันเลิศที่หาโอกาสได้ยากยิ่ง หากท่านได้ยินได้ฟังข่าวบุญนี้แล้ว ก็จงอย่าปล่อยโอกาสนั้นผ่านไปเลย ขอท่านทั้งหลายจงยังศรัทธาให้เลื่อมใสในจิต สั่งสมบุญไว้ในบวรพระพุทธศาสนา จะได้เป็นอริยทรัพย์ ก่อตัวเป็นสมบัติที่จะบังเกิดในเบื้องหน้า ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม โดยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ